ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AoG Arena of Glory วันนี้อยู่กับ Hero Spotlight MOMO นางฟ้าผู้พิทักษ์ป่า ให้พลังของข้ารักษาเจ้านะ โมโม ตัวละครตำแหน่ง support ที่มีจุดเด่นด้านการรักษา เปรียบเสมือนพยาบาลประจำทีม ที่คอยรักษาผู้ที่บาดเจ็บ สกิล Toxic Ground ปล่อยยาพิษไปยังบริเวณที่กำหนด สร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ 5 วินาที พร้อมทั้งลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู 30%เป็นเวลา 2 วินาที สกิล Blinding Venom ปล่อยยาพิษใส่ศัตรูที่กำหนด สร้างความเสียหายเวทและติดสถานะใบ้เป็นเวลา 2 วินาที สกิล Tactical Revival ปล่อยคลื่นพลังแห่งการรักษา ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตนเองและรอบข้าง พร้อมกับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เป็นเวลา 2 วินาที Ultimate Skill Heavenly Dew กระแทกศัตรูที่อยู่รอบตัวออกไป และฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตนเองที่อยู่รอบตัวเป็นเวลา 5 วินาที และระหว่างที่ใช้สกิลนี้ก็สามารถเคลื่อนที่ได้อีกด้วย โมโมเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นด้านการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีม ทำให้สามารถต่อสู้กับศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้วยสกิล Tactical Revival ที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตนเองและเพื่อนร่วมทีม อีกทั้งยังเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ทำให้โมโมเป็นตัวละครที่สามารถสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมได้หลากหลายสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีสกิลที่ช่วยลดความสามารถของศัตรูได้อย่างสกิล Toxic Ground และ Blinding Venom ที่ลดความเร็วเคลื่อนที่และทำให้ติดสถานะใบ้ และสกิลทีเด็ดอย่าง Ultimate Skill Heavenly Dew ที่จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างมาก จึงทำให้โมโมเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ทีมขาดไม่ได้เลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Hero Spotlight MOMO ถ้าหากไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจ GAMAX PLUS AOG Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Arena of Glory MOBA ฉบับคนจริง